สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ 9 มีนาคม 2565 นะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดู ผลของวันที่ 8 ก่อนเนาะพี่น้องจ๋าค่อยดูตัวใหม่นะคะ สำหรับนอยเฉพาะกิจนะคะออก 101 นะคะ 101 แอดก็ไม่มีเนาะก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง 67 นะคะ ตารางเราตัวเด่น 7 มานะคะ 67 เข้าตรงๆนะคะสำหรับนอยเฉพาะกิจเนาะ ส่วน VIP นะคะ 554 นะคะ ตารางเรา 4 มานะคะ 54 แอดก็ไม่มีเนาะอันนี้ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง 82 แอดมี 28 เนาะตารางมาที่ 2 นะคะ อันนี้เข้าที่ตัวกลับนะคะ ปกตินะคะ 593 ตารางเรา 3 มานะคะ แล้วก็ 93 เข้าตัวที่แอดกลับหัวไว้ให้เนาะอันนี้ก็เข้าไปตรงๆนะคะ ส่วนล่าง 75 นะคะ 75 แอดก็หลุดไปเนาะ VIP นะคะ 428 28 8 82 82 มา 2 เด้งนะคะ แล้วก็ล่าง 44 เนาะ44 เข้ากันเบิ้ลนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้แตก4นอยนะคะ แตก4นอยนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามฮานอยสูตรวันรวมด้วยนะคะสำหรับของวันที่ 8 เนาะ วันที่ 9 นะคะ มาตามต่อกันนะคะ ของวันที่ 8 ก็นอยเฉพาะกิจเข้าล่างเนาะ67 นะคะ พิเศษเข้าตัวกลับเนาะแอดมี 28 ออก 82 ปกติมี9ออก 93 93 เข้าตรงๆนะคะ แล้วก็ VIP 82 แอดมี 28 เนาะเข้าที่ตัวกลับเนาะส่วนกันเบิ้ลก็เข้าไปที่ 44 นะคะ ก็ยินดีด้วยเด้อพี่น้องจ๋า มาตามต่อกันของวันที่ 9 นะคะสำหรับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ ฮานอยสูตรมัดรวมของวันที่ 9 นะคะ ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องสาปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็ อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC เช่นเคยเนาะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เด้อ ก่อนอื่นเรามาดูตารางกำลังวันนะคะ ตารางกำลังวันก็จะมี 2 มี 8 มี 3 มี 1 นะคะ สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้นะคะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางของ สายวิ่งสายรูดนะในตัวเด่นในตารางนะคะแล้วก็แอดก็จะจับคู่ให้นะคะพี่น้องจ๋า สูตรเม็ดเดียวแอดก็ให้วิ่งรูดที่2ไปเนาะแต่ถ้าไม่ชอบ2สามารถนำ3 1แล้วก็8ไปวิ่งไปรูดได้นะคะ สำหรับ2แอดก็จะมี2 1ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ถ้าชอบตัวไหนก็ค่อย ไปกลับเนาะพี่น้องจ๋าไม่ต้องตามทุกตัวนะคะแอดก็ให้ไปหลายตัวนะคะ ส่วน6กับ9นะคะ อย่าลืมนะกลับหัวนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ มี2 1 2 3 2 4 9 2นะคะ3 4 5 1 8 4 7 2นะคะ เดี๋ยวนะแอดปรับกล้องก่อนแป๊บหนึ่งไม่ชัดเลยเนาะพี่น้องจ๋า ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี15 30 40แล้วก็74นะคะ กันเบิ้ลแอดให้เขา2คู่นะคะ กันเบิ้ล นำไปพิจารณาดูนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางอาจจะหลายตัวเนาะ เลือกดูได้นะคะเลือกดูก่อนเนาะค่อยตามนะคะนำไปพิจารณาก่อนนะคะ มาดูตัวที่แอดชอบเนาะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะที่ตรงใจกับพี่ๆนะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบก็คือ23 24 34 84 72แล้วก็15กับ74นะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋าอย่าลืมนะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งเนาะ9วันนี้ก็จะมีแค่92เนาะกับหัวเป็น62ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า มีคู่เดียวเดี๋ยวแอดเขียนให้เลยแล้วกัน เพื่อป้องกันการลืมเนาะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องจ๋า ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่มาใหม่เนาะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ